ตอนนี้ก็1 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสไลม์ของเราเลยว่าจะติดมือไหม สวัสดีค่ะพบกับช่องจ๋ายจ๋าย เดอะซีรี่ส์นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์ก่อนที่เราจะทำสไลม์มันก็มีประสบการณ์เล่าให้ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะเป็นสไลม์แบบนี้นะ นี่นะคะ ตอนแรกเราก็ไปดูใน YouTube นะคะว่าทำสไลม์ยังไง เราก็ไปดูไปดูแล้วพอทีเนี้ยมันมีกาวตอนนั้นเขาใช้กาวใสนะทุกคน แล้วพอทีเนี้ยเรารู้ว่าตอนนั้นเราคิดว่าแบบมันใช้ได้ทั้งกาวขุ่นกับกาวใสนะคะ เราก็เลยเลือกใช้กาวขุ่นเพราะว่าตอนนั้นกาวใสที่บ้านเราไม่มีเนาะ ก็ทำไปทำมามันก็ไม่ได้สักที ตอนนั้นเขาบอกว่าให้พัก 10 ถึง 15 นาทีก่อนนะคะ เราก็พักไว้ 10 นาทีแรกก่อน ไปคนดูมันก็ไม่เป็น มันก็แบบว่ายังหนืดๆอยู่เลยนะคะ ก็เพิ่มเป็นอีก 10 นาทีก็เป็น 20 นาทีแล้วนะ เราไปดูก็ยังไม่ได้สักทีจนเราแบบว่าแบบเพิ่มมัน 30-40 นาทีก็ยังไม่ได้ เราก็เลยให้แม่ช่วยดูว่าแบบมันผิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า เราใส่แป้งเกินหรือใส่อะไรเกินหรือเปล่านะคะ ก็แม่ก็บอกว่ามันเป็นที่กาวหรือเปล่า เพราะว่าเราอะใช้กาวขุ่นแต่ในคลิปอะเขาใช้กาวใสนะคะ แล้วพอเช้าวันต่อมานะ เราก็ <laughs> นะคะ แล้วก็ลองไปซื้อกาวใส
มันเหมือนมันมี
มาทำดูนะคะ
ต่อ
ก็มาใช้ดูแล้วพอทีนี้เราทำไปทำมามันก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสอนกันทำแล้วนะคะ ไปกันเลยไปดูกันเลยนะคะ ก็ตอนแรกก็อุปกรณ์เดี๋ยวเราแนะนำอุปกรณ์ก่อนก็มีน้ำเปล่านะคะ แชมพูสระผมยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มีแป้งเภสัช
ได้
แป้งเภสัชแล้วก็กาวใสนะคะ มีแล้วก็มีสีน้ำหรือว่าสีผสมอาหารก็ได้ ได้หมดนะคะ แล้วก็มีกระปุกนี่นะ ก็เริ่มใส่กาวกันก่อนเลย1 ช้อนนะคะ ถ้าเป็นหลอดเท่านี้เราใช้หมดเลยก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้1 ช้อนให้ แบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย
ทำไปอะไรเอ้ย
น้องจ๋ายมีแขกรับเชิญมาลูกใครอ่ะ
นั่งอยู่นะ
น้องหนูนาน้องหนูนามาช่วยพี่จ๋ายทำสลาม
แล้วก็ใส่น้ำเปล่า1ช้อนหรือว่า
อันนี้อะไร
ใส่น้ำเปล่าไป1ช้อนหรือว่า
อันนี้อะไร
1 ช้อนครึ่งช้อนครึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ เราจะใส่เต็มช้อนนี้เลยนะ
น้ำเปล่าช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งหรือว่าเต็มช้อนก็ได้
นี่ แม่ มันน่าใส่
แต่ว่าเราใส่
ใส่ไปแล้ว
แล้วก็คนกาวกับน้ำให้มันเข้ากันนะ
คนให้เข้ากัน
มันจะไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้ยมองไม่เห็นเลยมันสีขาว
ต่อไปนะคะเราจะใส่สีผสมอาหารหรือว่าก็สีน้ำนะคะ
เรียนเลย
ใช้สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเอาจัดเลย ใส่เยอะไหม
เอาเช็ดชื่อหน่อย
<laughs> ซอส่งทิชชู่
แล้วก็ใส่ไปแค่นี้ก่อน
วายเอาทิชชู่ให้หนูนาด้วย วายนอออกอ่ะ
แล้วก็
เช็ดมูกด้วยลูก
ใส่เข้าไปแบบนี้นะแล้วก็คน ให้เข้ากันนะ
เช็ดให้น้องด้วย น้องซอเช็ดพี่จ๋ายทำเลยค่ะ
คนไปจนกว่ามันจะแบบว่าเข้ากันนะคะ
มันหน้าบานนี่ดูแท้
แบบไม่ให้เหลือเป็นเส้นๆให้มันเป็นแบบว่าแบบ
นี่ นี่ หน้าบานนี่
คนต่อค่ะ
คนมาช่วย มา
แล้วก็
โอ้สีสวยจัง เอาไงต่อคะ
ใส่แชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไปเลยนะคะ
โอ้ my god
1ช้อนหรือว่าช้อนครึ่งก็ได้นะ
นอน
คือแบบสูตรนี้มันจะเปลืองแป้ง อันนั้นคือกระปุกที่ 2 ที่เราใช้แล้ว
อมแป้งอะไรแล้ว
แล้วก็ คนจนมันเกิดฟองนะคะ เกิดฟองเยอะๆคนให้มันมีฟองเยอะๆเลย
ฟองเหรอ ฟองเหรอ
ใช่
คนเลย
อันนี้
ได้ว่า
เหมือนท้องฟ้าเลยอะเหมือนท้องฟ้า
ตอนแรกมันยังเข้มตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วนะ
โอ้ เยอะไปหมดเลยเหรอ
น้องดูหน้าสีสวยไหมลูก
สีสวยค่ะ ค่ะสิ
เข้ากันแล้ว
นี่นะ เป็นฟองๆแบบนี้แล้วนะเราก็ใส่แป้งเภสัช
แค่เหรอ
ทำไมน้องใส่แป้งเภสัชล่ะลูก
เพราะว่าถ้า
แป้งอย่างอื่นได้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบ เราก็เคยใช้แต่แป้งเภสัชเพราะว่า ตอนนั้นเราไปดูใน YouTube เขาว่าแบบ ถ้าแป้งอย่างอื่นน่าจะไม่ค่อยได้ ถ้าได้ก็บอกเราหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะคะ ใส่ไปประมาณใส่ประมาณ
ดูนะ
2-3 ช้อน
แสงตา
ถอยหน่อยลูกเดี๋ยวแป้งเข้าตานะ
ใส่ไป2ช้อนก่อนนะคะ
ช้อนเลยเหรอ
นะ ก็คนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะ
เจียง แถมแป้งมันเป็นไอศครีมเลยเป็นฟองไอศครีม
ก็คนไปคนมา คนไปคนมา
เอาเวียนหัวหนูนะเวียนหัวเนี่ย
จริงๆเขาแค่คนไปทางเดียวกันนะแต่ว่าเราทำหลัก <laughs> เราแบบอยากคนทางไหนเราก็คนทางนั้นนะคะ
อุ้ยเหมือนสติปเปอร์เลยอะเหมือนสติปเปอร์
คนไป คนไปคนมาจริงๆ
อุ้ยเหมือนนักแข่ง สติปเปอร์เลยอะ
เขา ให้เราพักไว้10 ถึง 15 นาทีนะแต่ว่าถ้าบางคนไม่อยากพักไว้แบบนี้ก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจับตัวนะคะ
หนูนาได้ไหม
น่าจะต้องใส่แป้งเพิ่มนะ
หนูนา
เพราะว่ามันยังไม่หนืดเห็นไหมมันยังเป็นน้ำอยู่
ได้ไหม สลามตดเลยอะ สลามตด
นี่
มาแล้วทีนี้ไม่ตวงอ่ะลูก
อี
ไม่ต้องตวงก็ได้
เหม็น
กะเอาเหรอ
สลามตดเอง
ใช่ บางทีเราใส่
เหม็นอะ ใครตดเนี่ย
ไปก็คนจนมันหนืดอะค่ะมันไม่หนืดก็ใส่ไปเลยไม่ต้องตวง
สลาม ลูกของหนูได้สีฟ้าด้วยนะ สีฟ้าของหนูนะนุ่มๆเลย
ก็เป็นแบบนี้เริ่มหนืดแล้วเห็นไหมคะ
ต้องให้มันเหนืดๆประมาณนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
เป็นมานานี้
ให้มันเหนืดขึ้น
จริงๆตอนนะ
ไอ้มันเลยมือคุณแล้ว
จริงๆนะคะเราต้องพักไว้10 ถึง 15 นาทีก่อนแต่ว่า เราไม่อยากเอาไว้พักไว้นะ แล้วพอ
ใช่
เอาไม่พักแล้วมันจะเป็นเหรอลูก
เป็นอยู่นะคะถ้าคนไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักไว้10 นาทีก่อนนะคะไปเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็10 นาทีผ่านไปแล้วเราก็จะมาคนให้มันแบบจับตัวเป็นก้อนแล้วนะ
อะไรกันเจ้าลูก
ไหนมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
ยังนะทำสลามหนูเล่นกันไหมล่ะ
ตอนนี้มันจะเริ่มเป็นแบบนี้
โอ้เป็นก้อนเกาะกันดีมากเลย
เดี๋ยวมาคนให้มันเกาะให้มันเป็นก้อน
หนูนาถอยออกก่อนลูกเดี๋ยวมันโดนหน้านะ
นี่
โอ้โหเป็นก้อนหมด เป็นก้อนติดกันดีดีมากเลยอ่ะ
ตอนทำเสร็จแล้วยัง
นี่
ตอนทำเสร็จแล้วยังเล่นไม่ได้นะคะเราต้องพักไว้สักแป๊บหนึ่งถ้ายังไม่พัก
เรามือ
ถ้าทำเสร็จแล แล้วเล่นเลยอ่ะมันจะติดมือ
เหรอ ต้องไม่ต้องใส่น้ำมันพืชเหรอลูก
ไม่ใช้บอเล็กด้วย หอมด้วยนะคะ
หอมเพราะว่า
เอาช้อนใส่มาก
ใส่แป้ง
แป้งเภสัชมันก็เลยหอม หอมเย็นได้มั้งเนี่ยแป้งเย็นมั้งเนี่ย
ก็จะพักไว้ในกระปุกที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว
โอ้หนูหนาเอาหน้าไปจ่อกับ <laughs> จ่อสลามเลย
นี่นะคะ ก็จะพักไว้ในนี้ก่อน
ว้าว
สีสวยอยู่นะ
ต้องพักไว้ด้วยเหรอไม่เล่นยังไม่ได้เหรอลูก
เล่นยังไม่ได้ค่ะถ้าเล่นไปเลยมันจะติดมือนะ มันต้องพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะ
ขอเล่น
แป๊บแค่ไหนอ่ะ
เอาสักประมาณ1 นาทีก็ได้
โอ้โห1 นาที
เหมือนแป้งเลยอะเหมือนแป้งเลยอะ
แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะไม่งั้นมันจะ แห้งมันจะแข็งก่อนที่มันจะเป็น
ขดเลย
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเล่นได้กันเลยนะ คะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเล่นได้เลยนะ ตอนนี้ก็1 นาทีผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูสไลม์ของเราเลยว่าจะติดมือไหม เป็นอย่างนี้ นะคะ ใช้มือ ก็ดีอยู่นะคะเนื้อ
ว้าว ว้าว อันนี้ถือว่าเป็นไหม
ก็เป็นอยู่นะคะ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ยืดใหม่สิ ว้าว
ยืดได้ยาว
สุดยอดสีก็สวยนะเพราะว่า
สีมันแบบ
สีเป็นสีฟ้าก่อนหน้านี้พี่จ๋ายทำเป็นสีอะไรนะ
สีเป็นสีเนื้อ
ไหนอะลูก
น้องเอาไปแล้ว
จิ๊กซอว์ไปเล่นละ <laughs> อันนี้รอบนี้เป็นสีฟ้าทำกี่รอบมาเมื่อวาน
เมื่อวานทำ4-5 รอบ
5 รอบอันนี้พี่จ๋ายทำแบบซ้อมอยู่หลายรอบมากกว่าจะสำเร็จ ทีแรกก็ดู YouTube มากะว่าจะง่ายใช่ไหม
ใช่
ทำ2 รอบแรก ไม่สำเร็จนะครับก็เลย ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนสุดท้ายก็สำเร็จก็แสดงว่ามีความ มานะพยายามตบมือให้เลย ถือว่าก็สำเร็จนะ
เดี๋ยวก็เราก็จะถ้าใครชอบแล้วไปทำตามได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าใครมีสูตรที่ดีกว่าแล้วยืดได้ดีกว่าแบบง่ายๆเลยนะคะก็เม้นลงมาไว้เลยนะคะใครอยากทำก็ไปทำตามได้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
Dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are.